วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ สวัสดีวันลอยกระทงนะคะ พวกเราสมาชิก To be number one ทุกคน วันนี้เราออกไปลอยกระทงหรือยัง ข้อสำคัญคือต้องมีกระทงนะ ถ้ายังวันลอยกระทงแบบนี้เราก็จะพาทุกคนมาทำกระทงกัน กระทงดีมีดีไซน์สไตล์ของหนุ่มหอมเอง จะหน้าตาเป็นยังไง ถ้าอยากรู้ก็ตามมาดูกันเลย ก่อนที่เราจะไปทำกระทงกัน ทุกคนรู้หรือไม่ว่า วันลอยกระทงมีประวัติความเป็นมาอย่างไร และเพราะอะไร พวกเราถึงต้องลอยกระทงกัน ประเพณีลอยกระทงนี้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ก็มีความเชื่ออยู่หลายอย่างว่าเราลอยไปเพราะเป็นการบูชาและขอขมาต่อพระแม่คงคา บางก็ว่าเป็นการทำสะเดาะเคราะห์ ถ้าเรามีเคราะห์ร้ายอะไร มีความทุกข์อะไร เราก็จะลอยความทุกข์ไปกับแม่น้ำ เป็นการบูชาพระเจ้าในศาสนาพราหมณ์ หรือ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการบูชารอยพระพุทธบาทก็มีเหมือนกัน ทีนี้เราก็ลอยกระทง ในทุกวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง กระทงวันนี้ที่เราจะทำก็ทำง่ายมาก ดีไซน์น่ารัก แล้วก็ทำด้วยวัสดุธรรมชาติ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย อุปกรณ์ก็เป็นวัสดุจากธรรมชาติ มีใบตอง ทางมะพร้าว หยวกกล้วยนะคะ ตัดมา มีดอกไม้ มีใบไม้ มีดอกมะลิ ดอกบานไม่รู้โรย แล้วดอกพุด ดอกดาวเรือง มีไม้กลัด ตะปูอะไรอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็มี สุดท้ายก็คือธูปเทียน มีอุปกรณ์แค่นี้เราก็สามารถทำกระทงได้แล้ว อย่างที่บอกเป็นวัสดุธรรมชาติ เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นศัตรูของสิ่งแวดล้อม ไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อม เมื่อเราขอขมาแม่น้ำลำคลอง เราจะไปทำให้แม่น้ำลำคลองสกปรกได้อย่างไร โอเค ตอนนี้เราก็มาดูขั้นแรกจากการที่จะทำกระทง เราก็ต้องใช้ใบตองนี่มา วันนี้เราจะพับแบบง่ายๆ ทำเป็นกลีบดอกบัว แต่หนูหอมทำไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็เลยต้องมีสาวๆมาช่วยทำนะคะ สาวๆสวยๆ ทำหลายๆอันแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาติดกับหยวกกล้วย ทำไปเยอะๆ เราจะได้ทำเป็นหลายๆชั้น หลังจากที่เราพับกลีบได้เพียงพอแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะ วางกลีบเหล่านี้บนหยวกกล้วยนะคะ วางให้สวยๆ ใช้ตะปูนิดหน่อย ตะปูก็ก็เป็นมิตรกับธรรมชาติเพราะมันมาจากดิน นี่ วางให้มันรอบๆ รอบที่หนึ่งเสร็จแล้วก็ดูเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเรากำลังจะขึ้นรอบที่สองจะได้มีกลีบเยอะๆ จะได้เป็นดอกบัวอลังการ ตอนนี้เราก็ขึ้นรอบที่สองข้างๆนี้ แปะเข้าไป สับวางเข้าไปสวยๆ ได้สองชั้นแล้วตอนนี้เราจะทำชั้นที่สามก็จะทำให้มันดูสวยงามดูมีดอกดกใช่ไหมคะ มันก็เริ่มติดยากขึ้นไปหน่อยนึง สวยงามเราก็ต้องสลับวาง เราก็จะทำขั้นตอนเดินนมต่อไปนี่เอาทางมะพร้าวใช่ไหมตัดสักขนาดนี้แล้วเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้ ใส่แล้วก็สานทำให้มัน พองๆ ตอนนี้เราเดินนมเสร็จแล้วนะคะเดินนมสวยงามไม่ต้องไปศัลยกรรมตกแต่งตอนนี้สวยมากเราจะใช้ดอกดาวเรืองก่อน เสียบไปเรื่อยๆดอกดาวเรืองนี่ชื่อก็ดาวเรืองหมายความว่าเจริญรุ่งเรืองมีความเจริญรุ่งเรืองเงินไหลมาเทมา ต่อไปเราก็ใส่บานไม่รู้โรย ความรักไม่โรยรา forever and ever แล้วดอกมะลิเราก็เสียบไว้น่ารักน่ารักข้างๆก็ได้นะคะ เสียบไว้ตรงนี้ ดอกมะลิเป็นความรักที่บริสุทธิ์ของครอบครัวทำให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ตอนนี้เราไม่ได้ใส่ดอกพุดดอกพุดก็สวยเหมือนกันแต่ดอกพุดเราก็ใส่ในกระทงที่เป็นใบสี ต่อไปเราขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราก็จะปักธูปปักเทียนลงไป เสร็จแล้วค่ะกระทงของเรา สำหรับวีล็อกทำกระทงนี้เราก็ขอฝากสมาชิก To be number one ไว้ว่าวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ทำกระทงนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่สามารถย่อยสลายได้ เรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมคือสิ่งที่พวกเราจะต้องทำความเข้าใจกัน อย่าคิดว่าเรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อม ดูแลแม่น้ำลำคลองไม่ใช่เรื่องของเรา อย่าคิดว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัว เพราะไม่ว่าจะเป็นมลพิษทางอากาศ จากควันรถ จากกล่องโฟมใส่อาหารที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ จากพลาสติกอะไรแบบนี้อีกหลายๆอย่างที่ เรา โยนทิ้งไปโดยที่ไม่ได้คิดว่ามันจะทำร้ายสิ่งแวดล้อม เราก็ทำไปแบบไม่รู้ตัว แล้วทุกๆสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ส่งผลต่อสภาพสิ่งแวดล้อมทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราจะมาใช้วันดีๆ เช่นวันลอยกระทงแบบนี้ ในการเริ่มต้นหันกลับมาดูแลสิ่งแวดล้อมของเราดีกว่า เพื่อให้โลกของเราน่าอยู่ แล้วก็ความสุขก็จะกลับคืนมา เพราะว่าโลกเรามีความสุข เราก็จะมีความสุข เราก็จะไม่มีสิ่งร้ายๆเกิดขึ้นอีกต่อไป ถ้าใครอยากทำกระทงดีไซน์สวยๆ แบบนี้ทำตามกันได้ และส่งรูปมาให้ดูกันนะคะ ใน Facebook Fanpage To Be Number One Channel Vlog หน้าเราจะไป ทำอะไร พาไปไหน ก็อย่าลืมติดตามกัน วันนี้ไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Follow แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ